ครับพี่น้องมุสลิม ทุกท่านนะครับ ในความ การมีชีวิตของเรานั้น สิ่งที่ ถือว่าสำคัญสิ่งหนึ่ง ในความเป็นมุสลิมก็คือการรู้จัก ศาสนาของตนเอง เพราะถ้าหากว่าเราเป็นมุสลิมแล้วเราไม่รู้จัก ศาสนาของเราเองเนี่ย ก็จะกลายเป็นว่า เราทำผิดทำถูกแล้วก็ไม่รู้เรื่อง แล้วในที่สุดคนอื่นก็จะมองมุสลิมว่าแม้แต่ เรื่องราวของตนเองก็ยังไม่รู้หรือว่ายังไม่เข้าใจ เพราะฉะนั้นตรงนี้จึงเป็น เป็นที่มาว่าที่ท่านนบีได้ย้ำอยู่เสมอว่า ตอลบุลอิลมิฟารีดอตุน อาลากุลลิมุสลิมิน ในคำสอนท่านนบี ท่านก็ ย้ำเรื่องของการศึกษาหาความรู้เนี่ยว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญโดยท่านนบีใช้คำว่า เป็นสิ่งที่จำเป็นหรือที่เรียกกันว่าเป็นฟัรดูนะใช้คำว่าฟารีดอ อาลากุลลิมุสลิมินกับมุสลิมทุกคน เพราะนั้นเราเกิดมา เรื่องอื่นเราอาจจะรู้ไปตามประสบการณ์ ตามคำบอกเล่าถูกบ้างผิดบ้างก็แล้วแต่จะได้รับมานะ ประสบการณ์ก็มีถูกมีผิดแต่ศาสนาจะ มีถูกมีผิดในตัวเราเนี่ยว่าทำไปเถอะผิดก็ได้ถูกก็ได้อย่างนี้ไม่ใช่ และเราจะรู้เรื่องที่มันเป็นข้อเท็จจริงที่มันตรงไปตรงมาของศาสนาเนี่ยก็ด้วยการศึกษา โดยแหล่งของการศึกษานี่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ได้เตรียมไว้แล้ว นั่นก็คือกิตาบุลลอฮ์คือคัมภีร์อัลกุรอาน ที่จะเป็นแหล่งที่เรากลับไปแล้วเราจะต้องเจออย่างที่จริงๆแน่นอน แหล่งที่สองก็คือซุนนะห์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ซึ่งถ้าเราอยากได้ข้อเท็จจริงของเรื่องศาสนาก็จึงจำเป็นที่จะต้องกลับไปดูที่สองสิ่งนี้นะครับ ในการดำเนินชีวิตที่บอกว่าเราจะต้อง รู้จักศาสนาของเราเองเนี่ย ก็จะได้เรียนให้ท่านพี่น้องได้ทราบว่ามันมี สิ่งที่สำคัญและถือว่าเป็นหลักใหญ่เนี่ยอยู่สาม สามอย่างด้วยกันที่เราจำเป็นต้องรู้นะครับ อย่างที่หนึ่งก็คือในคำสอนของศาสนาอิสลามเนี่ยมีหลักที่เรียกว่าหลักศรัทธา ศรัทธาแปลว่าเชื่อนั่นก็คือ เราจะต้องเชื่อให้ตรงกับที่ ศาสนาอิสลามกำหนดให้เราเชื่อเช่นมุสลิมเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้าเพียงหนึ่งเดียว นะถ้าจะไปเชื่ออย่างอื่นเพี้ยนไปกว่านี้ไม่ใช่อิสลาม นะเชื่อว่าอัลกุรอานคือคัมภีร์ที่มาจากอัลลอฮ์สมบูรณ์แล้วนะถ้าเพี้ยนไปจากนี้ไม่ใช่ อย่างนี้มุฮัมมัดคือนบีท่านสุดท้ายนี่ล้วนแล้วแต่เป็นสิ่งที่เชื่อสิ่งเหล่านี้อยู่ในจิตใจทั้งหมด ไม่สามารถที่จะ เอาออกมาให้เห็นได้จนกว่าคนคนนั้นจะพูดว่าตัวเองเชื่ออะไรหรือกระทำตามสิ่งที่ตัวเองเชื่อ เขาเป็นเรื่องที่เรื่องหลักยึดมั่นหลักยึดมั่นที่อิสลามสอนไว้ก็จะบอกว่าก็หกประการ ที่จะต้องให้เชื่อตามนั้นแล้วก็ให้ตรง อย่างที่เราทราบดีก็คือรุกนอิหม่านที่ว่ามีหกประการ หกประการนี้พูดได้แต่มองไม่เห็น และจะรู้ได้ยังไงรู้ตอนที่คนคนนั้นปฏิบัติหรือว่าพูดออกมาว่าเขาพูดออกมาอย่างนี้เขาเชื่อตรงกับเราไหม เขาเชื่อตรงตามที่อิสลามสอนหรือไม่ ความสำคัญของหลักศรัทธาก็คือมันอยู่ข้างในและเป็นตัวผลักดันเพราะมนุษย์เราปกติแล้วจะทำตามที่ตัวเองเชื่อ เชื่อมั่นอะไรก็ปฏิบัติอย่างนั้น นี่คือที่มาที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้เริ่มนำสิ่งนี้มาสอนก่อนเลย เราก็จะพบเลยว่าในประวัติศาสตร์พอท่านนบีเริ่มสอนท่านก็ นำสิ่งแรกมาก็คือให้คนเชื่อว่าอัลลอฮ์เป็นพระเจ้า ปฏิเสธสิ่งอื่นๆที่เป็นเจวิตทั้งหมด แล้วก็ให้เชื่อว่าชีวิตนี้โลกดุนยานี้มีกิยามะห์ มีการสอบสวน นี่แหละครับคือสิ่งที่ที่ท่านนบีนำมาเริ่มก่อนเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มอันนี้ด้วย เริ่มด้วยการว่าอัลลอฮ์จะต้องฮะ ยิ่งใหญ่ที่สุดอย่างที่มุสลิมได้ยินอยู่คุ้นหูทุกวันว่าอัลลอฮุอักบัร แล้วก็ต้องเอาให้จริงเอาให้จริงว่าถ้าอัลลอฮุอักบัรเนี่ยแสดงว่าถ้าอัลลอฮ์สั่งมีใครใหญ่กว่าไหม ถ้าอัลลอฮ์ห้ามมีใครมันสำคัญกว่าอีกไหมเนี่ยก็ต้องเอาตัวนี้มาฉายให้เป็นภาพจริงในการดำเนินชีวิตหลักศรัทธาจึงเป็นตัวขับเคลื่อน เป็นพลังที่ซ่อนอยู่ข้างใน แล้วก็ผลักดันให้มือให้เท้าให้ปากให้ร่างกายของเราเนี่ยทำนู่นทำนี่และเราก็จะดูว่าทำออกมาเนี่ยมันตรงไหม กับที่เชื่อนะครับ หลังจากที่มีหลักศรัทธาแล้วเป็นประการที่หนึ่งในความเป็นมุสลิมก็จะต้องมีประการที่สองซึ่งมาจากคำสอนท่านนบีเหมือนกัน นั่นก็คือหลักศาสนา อันหนึ่งมีศรัทธาอันที่สองต้องมีหลักศาสนาหลักศาสนาก็ได้จากท่านนบีตรงนี้ท่านนบีบอกว่าอะลัยกุมบิซุนนะตี ท่านทั้งหลายนี่จำเป็นจะต้องยึดแนวทางของฉันเอามาใช้ ซึ่งเป็นเรื่องของการนะหลักศาสนาก็คือหลักของการปฏิบัติแล้ว ก็ตรงนี้แหละจะเป็นตัวชี้วัดว่าอ้าวเวลาทำเวลาปฏิบัติเนี่ยมันตรงกับที่ ที่เราศรัทธาเราเชื่อหรือเราเรียนรู้หรือเปล่า เพราะฉะนั้นเรื่องศาสนา จึงเป็นเรื่องที่คู่กับการดำเนินชีวิตประจำวันทุกวันไม่สามารถแยกออกจากกันได้เลย แต่ปัญหาของวันนี้คือเราเอาศาสนาแยกไว้ทางหนึ่งและเอาวิถีชีวิตแยกไว้อีกทางหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจึงมักจะเข้าใจว่าถ้าศาสนาก็คือในมัสยิด หรือในยามที่เรานุ่งสรงใส่หมวกอันนี้มีศาสนาเข้ามา นะแต่ในยามที่เราไปตลาดในยามที่เราไปเดินตามห้างสรรพสินค้าหรือเราไปเที่ยวไปทำอย่างอื่นเนี่ย เราจะลืมคำว่าศาสนาไป คิดว่ามันอยู่คนละเรื่องคนละอย่างนะพอไปเรื่องการเมืองก็ไม่มีศาสนาพอไปเรื่องธุรกิจไม่มีศาสนา มันก็จะกลายเป็นว่าแยกออกจากกันทั้งๆที่ความเป็นจริงมันไม่ใช่ นะครับเพราะฉะนั้นศาสนาคือในชีวิตนะเช่นคนคนหนึ่ง เขาไปตลาด นะ ไปตลาดก็ไปเป็นคนขายก็ไปขายเป็นคนซื้อก็ไปซื้อ นะไปหาริสกีนะ แต่มันมีคำสอนอยู่ว่าหลักของศาสนามีอะไรแสวงหาริสกีด้วยความถูกต้องบนหลักของฮาลาลฮารอม นะไม่คดไม่โกง นี่ก็มีหลักซึ่งแล้วนี้มาจากคำสอนของศาสนาทั้งหมด นะเวลาเราไปโรงเรียน เด็กที่ไปโรงเรียนก็จะคิดว่าไม่เกี่ยว มาเช้าเรามาซุโบฮ์แล้ว เรื่องศาสนาก็พักไว้ตรงนั้นตอนนี้แต่งชุดนักเรียนไปโรงเรียนเจอเพื่อนฝูงที่ไม่ใช่มุสลิมก็ลืมเรื่องศาสนาไปกลางวันไม่ได้ละหมาดซุฮรียิ่งลืมเข้าไปเลยกุรอานก็เอาตั้งไว้ที่บ้านมีแต่หนังสือเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ก็ลืม นะนี่พอลืมพอไม่มีศาสนาไปด้วยนะไปถึงเพื่อนชวนได้สูบบุหรี่หน่อยไหมเล่นการพนันหน่อยไหมเออไปเที่ยวนู่นไหมไปเที่ยวมันก็ลืมเออด่าตามภาษาวัยรุ่นพูดคำด่าคำก็มันแยกเอาศาสนากองไว้ที่บ้านนะก็เลยไม่รู้ว่านบีบอกซีบ้าบุญมุสลิมฟูซูกุนไอการด่าเนี่ยไม่ใช่แบบอิสลามไม่ใช่มารยาทของมุสลิม เพราะอะไรเพราะอะไรถึงด่าได้ตอนนั้นเพราะไม่ได้อิสลามมาด้วยอิสลามอยู่ที่บ้านอยู่กับมะกับป๋า นะแต่ตอนนี้อยู่กับเพื่อน นะแล้วถือหนังสือเรียนมีแต่วิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์แต่ว่ากุรอานไม่มีนะเพราะไม่ได้เอาไปด้วย ก็จึงทำให้ละ ลุ่มหลงไปแล้วก็หันเหไปแล้วค่อยกลับมาหาศาสนาอีกทีตอนเข้าสู่เหล่าตอนกลับมาบ้าน มันก็จึงทำให้แยกพ่อบ้านไปทำงานเข้าบริษัทก็เอาศาสนาไว้บ้านนะโกหกก็ได้ใส่ร้ายป้ายสีเอาดีใส่ตัวเอาชั่วให้คนอื่นในบริษัทก็ทำได้นะประจบเจ้านายสภก็ทำได้เพราะอะไรเพราะศาสนาไว้บ้านก่อน นะจึงเป็นอย่างนี้มันทำให้แยกแต่คำสอนของอาจารย์บอกไม่ใช่ นะ ตัวที่จะผลักดันก็คืออีหม่านหรือศรัทธาแล้วก็มาดูว่าข้อกำหนดของศาสนาคือข้อใช้ข้อห้ามเนี่ยปฏิบัติได้จริงไหมถ้าได้จริงมันก็จะได้สองข้อว่ามีศรัทธาแล้วก็มีศาสนาอยู่ในตัวคนคนนั้นแล้ว เพราะฉะนั้นเรื่องศาสนาก็จึงเอามาใช้ตลอด เริ่มมาตั้งแต่เกิดแต่ตายจะ แต่งงานจะทำอะไรก็มีศาสนาทั้งสิ้นซึ่งท่านนบีก็ย้ำว่าอะไรกุมบิซุนนะตีตรงนี้แหละเอาซุนนะห์ของฉันมาจะแต่งงาน มีไหมศาสนามีไม่ใช่มีคู่ธรรมดาชอบพอแต่ว่าหลักของศาสนาอิสลามว่ายังไงนิกาเป็นยังไงมีใครบ้างทำยังไงถูกต้องหรือเปล่าเอาศาสนาเข้ามาใช้ นะเวลาตายไม่ใช่ตายแล้วขจัดให้พ้นบ้านไปนะทำยังไงก็ได้นะแต่ไม่ใช่ต้องมีศาสนาเข้ามาว่าแล้วตามสุนนะตายนี่ทำยังไงนิกาทำยังไง นะแต่คิดว่า ให้มันผ่านๆไป นะบางคนคิดว่าให้มันผ่านไปแต่บางคนทั้งชีวิตนิกาเพียงครั้งเดียวเท่านั้นนะครับและถ้าครั้งเดียวเป็นครั้งที่ไม่ถูกสุนนะซะอีก นะมันมันมันคิดแล้วน่าจะและน่าจะเสียใจไปยันวันตายเลยว่าซุนนะห์ที่ทำเพียงครั้งเดียวเนี่ย บางคนชะล่าใจคิดว่า ไม่เป็นไรนะครับ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะมีโอกาสแต่งครั้งที่สองครั้งที่สามครั้งที่สี่ได้อีกนะบางคนก็ไม่มีโอกาสเพราะฉะนั้นเรื่องต่างๆเหล่านี้เราควรที่จะ พิจารณาว่าแล้วหลักศาสนาและคำสอนว่าอย่างไรบ้าง แล้วก็มันเป็นจุดยืนจุดยืนว่าเมื่อสถานการณ์วันเวลามาถึงเนี่ยจะทำไหม นะหรือจะเอาอย่างอื่นมาเป็นใหญ่ว่าเฮ้ยเขาไม่ทำกันนะเฮ้ยอย่างนี้ชาวบ้านเขาส่วนใหญ่เขาไม่อย่างนี้นะเนี่ยจะเอาอันนั้นมาเป็นที่ตั้งไหมถ้าเอาอันนั้นมาเป็นที่ตั้งว่า อายคน หรือว่าส่วนใหญ่เขาไม่เอากันหรือว่าเขาเคยทำกันมาอย่างนี้แล้วคำว่าอัลลอฮ์ไปไว้ไหน ที่เราบอกว่าอัลลอฮฺอักบัรเนี่ยศาสนาสำคัญที่สุดเอาไปไว้ไหนมันก็ในสุดเราฟ้องกลับมาผู้ที่ได้รับความเสียหายไม่ใช่ชาวบ้านแต่เป็นตัวเราเอง เวลาไม่ตรงเดี๋ยวเราทำไม่เป็นไรอย่างนี้ก็ได้ไม่ได้อย่างนี้ก็ได้ไอ้คำว่าก็ได้เนี่ยมันจะจบแค่ดุนยาแต่พอถึงวันอะไรวันอาคิเราะห์เนี่ยไอ้คำว่าก็ได้ที่เราพูดอยู่ว่าไม่เป็นไรเราก็ได้เนี่ยมันไม่ตามเราไปด้วย เพราะอะไรเพราะอัลลอฮ์บอกไว้ในอัลกุรอานว่าวะมายะบะตะกิกอยรอลอิสลามิดีนะ คนที่ดำเนินชีวิตและเอาแนวทางอย่างอื่นมาใช้ที่ไม่ได้ตรงกับอิสลาม แนวทางอื่นในการดำเนินชีวิตเนี่ยและไม่ตรงฟะลายุกบาลามินฮุพอถึงวันกิยามะฮ์วันสอบสวนอัลลอฮ์บอกไม่รับ ไม่รับแต่นี้ไอ้คำพูดว่าไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ก็ได้เนี่ยมันจบแค่ดุนยานี้เพราะวันนั้นอัลลอฮ์บอกไม่รับ นะมันเป็นความสำคัญและความเสียหายเกิดจากใคร เกิดกับตัวเอง เกิดกับตัวเราเองทั้งสิ้นนะครับวะฮุวะฟิลอาคิเราะติมินัลคอซิรีนท้ายที่สุดอัลลอฮ์ก็บอกจุดจบไม่ให้ขาดทุนสถานเดียว เป็นผู้ขาดทุนนะขาดทุนของโลกดุนยาเราอาจจะบอกว่าไม่ได้ทรัพย์สินไม่ได้เงินทองไม่ได้โอกาสนี่ขาดทุนเห็นคนอื่นชาวบ้านเขาได้เราไม่ได้เราบอกเราขาดทุนเขาเลี้ยงกันเราไม่ได้ไปกินเราขาดทุนเขาแจกเงินเราไม่ได้เราขาดทุนนะเขากำไรเราเราไม่ได้เราบอกเราขาดทุนนี่ดุนยาแต่ท่านนบีได้ประกาศได้เห็นแล้วว่าคนที่ขาดทุนวันอาคิเราะห์ก็คือ อุมมะห์ของท่านนบีเขาได้เข้าสวรรค์ แล้วเราก็ได้ชื่อหนึ่งที่ว่าเป็นอุมมะห์ของท่านนบีเหมือนกันมุสลิมเหมือนกันแต่เราดันไม่ได้เข้าสวรรค์นี่คือความขาดทุนแล้วแล้วอะไรมาตัดสินเราว่าห้ามเราว่าทำไมเราเข้าไม่ได้ในเมื่อคนอื่นเขาได้เข้า นะเพราะท่านนบีบอกแล้วว่า กุลลุอุมมะตียะดอคุลูนันญันนะ อุมมะห์ของฉันทุกคนน่ะมีสิทธิ์ได้เข้าสวรรค์ทุกคนเลยสิทธิ์นี่มีแล้วนะ อิลลามันอาบายกเว้นคนไม่ ไม่ยอมเข้า ปฏิเสธสิทธิ์นะมีแล้วแต่ไม่รับ ก็รู้ว่ามันอาบานะคนที่ได้ยินถามท่านนบีเลยว่าใครจะปฏิเสธไม่เข้าสวรรค์ ปฏิเสธทั้งนั้นที่ได้รับสิทธิ์มาแล้วเนี่ยใครนะ ก็ล่ะท่านนบีก็จึงบอกว่า มันอาตออานีใครที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามไอ้สิ่งที่ฉันสอนไว้เนี่ยนะก็คือศาสนาเนี่ยที่เอามาใช้ในการดำเนินชีวิตจริงทั้งหมดเนี่ยคนที่ อาตออานีเชื่อฟังฉัน ได้คอลันอยู่นะอย่างนี้ก็ได้เข้าสวรรค์ไป ว่ามันอาซอนีส่วนไอ้คนที่ฝ่าฝืนนะฉันบอกซ้ายมันไปขวาฉันบอกขาวมันเอาดำเนี่ยไอ้ประเภทอย่างนี้เนี่ยเนี่ยที่ว่าทำมาแล้วก็ไม่เคยได้ตรงกับฉันเลยเนี่ยไอ้ประเภทเนี่ยชอบฝ่าฝืนตลอดเนี่ย อ่าฟะกอดอาบาคนอย่างนี้แหละคือคนปฏิเสธไม่ยอมเข้าทั้งๆที่สิทธิ์เดิมของความเป็นมุสลิมมีลายแล้วเรามันจะได้เข้าอยู่แล้ว นะแต่ปรากฏว่าทำตัวเองจนไม่ได้เข้าสวรรค์ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องที่ที่น่าวิตกกังวล นะส่วนคนที่ชะล่าใจ ตกอยู่ในความประมาทก็จะใช้คำพูดพวกนี้แหละเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกอย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้ไม่เป็นไร นี่นี่คือหาเหตุผลเข้าข้างตัวเองว่าไม่เป็นไรหรอกนะและในที่สุดไอ้คำว่าเป็นไรนี้มันจะถูกลืมแล้วก็จบไปพร้อมกับดุนยาของเราเพราะว่าเราประกาศแล้วว่าฟะลายุกบะละมินฮูไม่รับ นะครับเราประกาศไว้แล้วว่า ดำเนินเรื่องศาสนาแล้วไม่ตรงเนี่ยจะไม่รับนะเพราะนั้นเราย้อนกลับมาที่หลักสามประการของเราว่าหนึ่งเรามีศรัทธาถูกต้อง สองเรามีการดำเนินชีวิตที่มีศาสนามาควบคุมมีกฎเกณฑ์มีระเบียบมีข้อใช้มีข้อห้ามใครจะมองว่าลำบากยุ่งยากช่างมันเพราะอะไรเพราะนี่คือ ลำบากวันนี้แต่สบายวันหน้า ลำบากดูว่าลำบากวันนี้แต่มันเป็นความสบายในวันหน้าและความเป็นจริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องลำบากด้วยมันเป็นเรื่องที่ใจเราน่ะ คิดไปเอง ว่ามันทำไม่ได้มันลำบากคือใจมันไปท้อแล้วว่าทำไม่ได้หรอกอย่างนี้มันลำบากอย่างนี้มันเหนื่อยอย่างนี้แต่เวลาเรื่องที่ตัวเองสนใจอยากจะทำเนี่ย นะทุ่มเทเท่าไหร่เสียเวลาเสียเงินเนี่ยเอาเพราะใจมันชอบนะคนไปเข้าบ่อนบ่อนไปเปิดอยู่เขมรยังตามไป นะทั้งๆที่ต้องเสียเวลาไม่ได้เล่นข้างบ้านสักทีก็ยังไปเพราะใจมันชอบมันก็ไม่ได้มองว่ามันต้องนั่งรถไปถึงเขมรนี่ลำบากไม่ไม่คิดอย่างนั้นนะไอ้คนที่จะเล่นการพนันมันก็ไปไอ้คนที่จะไปหาสิ่งผิดๆมันก็ไปเพราะไม่ได้คิดว่าลำบากมันจะเหนื่อยจะเสียเวลามันไม่คิดใจมันชอบ ทีนี้ถ้าหากว่าเรื่องดีเรื่องถูกต้องที่เรากำหนด ที่เป็นอิบาดะห์เป็นความถูกต้องเนี่ยถ้าเราเนี่ยมีใจ มันทำได้หมดแหละ ถ้าเรามีใจกับอัลเลาะห์นะ มีใจกับอัลเลาะห์ทำได้หมดแล้วก็ไม่มองว่านี่เป็นเรื่องเรื่องเพราะความเต็มใจเนี่ยมันจะทุ่มทุ่มกายถวายหัวทำได้หมดแหละถึงแม้จะนะตาย นะนี่คือพลังของของอีหม่านที่ว่านะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราได้อีหม่านมาแล้วขับเคลื่อนออกมาเราจะเห็นผลเรามีกรอบของศาสนาแล้วว่าไอ้ที่ขับเคลื่อนออกมาเนี่ยแล้วเวลาทำจริงมันอยู่ในกรอบไหมอ่าหรือมันทะลุกลางป้องไปไหนต่อไหนนี่ก็จะดูกันตรงนี้แล้วสุดท้ายเวลาเราอยู่ในหลักศาสนาที่เราเป็นคนดีแล้วมีอีหม่านแล้วก็ทำเรื่องฮาลาลฮารอมถูกผิดตรงแล้วเนี่ย หลักสุดท้ายก็มาควบคุมว่าอย่าประมาท ว่าทำแล้วจะได้ อะไรคือบอกว่าอย่าประมาทเพราะอิสลามมีคำสอนที่มาตกแต่งให้สวยงามคือจริยธรรม นะครับคนหนึ่งคนเนี่ยอีหม่านดีกับอัลลอฮ์ดีเรื่องศาสนาอิบาดะห์ดีทำถูกต้องหมดเสร็จแล้วมันมาตกท้ายด้วยความสวยงามคือจริยธรรม ถ้าเราปลูกบ้านเนี่ยมันก็อยู่ได้ถ้าเราไม่ทาสีนะเราไม่ประดับตกแต่งแขวนไอ้นู่นแปะไอ้นี่นิดเนี่ยแต่ถ้าทำขึ้นมาเนี่ยมันจะดูสวยดูสมบูรณ์ดีนะอันนี้เป็นเรื่องแล้วถามว่าบ้านบ้านหนึ่งไม่ทาสีอยู่ได้ไหมได้ นะไม่ไม่ไม่มีลายกระหนกลายอะไรสวยๆที่ขอบประตูขอบบันไดได้อยู่ได้ แต่ถ้ามีเนี่ยมันดูสวยดูมีคลาสมีโอมีระดับเพราะฉะนั้นมุสลิมเนี่ยมีระดับด้วยอะไรด้วยอัคลากหรือมารยาทเรื่องจริยธรรมที่ดีงามจะทำให้คนคนนั้นดูสูงส่งขึ้นมา เพราะฉะนั้นอิสลามจึงไม่ประมาทว่าเป็นคนดีแล้วเหลืออีกหน่อยเดียวแต่งแต้มเลยให้มันสีสันสวยงามด้วยจริยธรรม และจริยธรรมสำคัญนะสำคัญ สำคัญตรงว่าถ้าจริยธรรมเราไม่ดี นะกิริยามารยาทหรือเรื่องเราไม่ดีเนี่ยไประรานไปทำความเดือดร้อนให้คนอื่นด้วยกายวาจา ละเมิดสิทธิคนอื่นเนี่ยท่านนบีถึงก็บอกว่าระวังมันจะเป็นคนล้มละลาย ไอ้คนล้มละลายคืออะไร คือคนที่รอจะรับความดี ความดีนั้นเกิดเกิดมาจากไหนเกิดมาจากมีอีหม่าน เกิดมาจากมีศาสนาทำอิบาดะห์แต่ถึงวันตอบแทนมารอรับท่านนบีบอกไอ้คนคนนี้ล้มละลาย เพราะอะไรเพราะเคยด่าคนโน้นไว้นี่จริยธรรมไม่ดีปากไปด่าเขานะเคยรับเรื่องละเมิดทรัพย์สินคนอื่นไว้ขโมยบ้างยักยอกบ้างโกงบ้างยืมไม่ส่งคืนบ้างนี่ละเมิดทรัพย์สินคนอื่นเขาอิบาดะห์ดีไหมดี นะถือบวชละหมาดได้ดีหมดแต่ว่าผลบุญที่จะได้ไม่ได้เพราะมีเจ้าทุกข์มายืนยันว่าเรื่องจริยธรรมเขาไม่ดี เขาทำความเดือดร้อนให้คนอื่น นะจนในที่สุดนะ ปากเคยด่าเคยว่า เคยเอาทรัพย์สินคนอื่นเคยทำให้เขาเจ็บตัวเตะต่อยฆ่าเอาชีวิตให้มันเขาเลือดตกยางออกสิ่งเหล่านี้อิสลามให้ความสำคัญทั้งหมดแม้แต่เลือดหยดหนึ่ง นะมีความสำคัญ และถ้าเกิดเรามีมีสิ่งเหล่านี้กับคนอื่นถือว่ามีเจ้าทุกข์ ซึ่งเขาจะมายืนทวงสิทธิ์เราในวันกิยามะฮ์ว่าคนคนนี้เคยด่าฉันคนคนนี้เคยเอาทรัพย์สินฉันไปคนคนนี้เคยต่อยฉันเคยทุบฉัน นะเคยทำให้ฉันเลือดตกยางออกเคยทำให้ฉันเสียชีวิต สิ่งเหล่านี้ทั้งหมดมันจะมาฟ้องแล้วทำให้ความดีที่สั่งสมมาไร้ค่า จึงกลายเป็นบุคคลล้มละลายตามที่นบีได้พูดเอาไว้เพราะฉะนั้นนี่คืออะไร นี่คือส่วนสุดท้ายที่หลายคนมักมองข้ามว่าเรื่องจริยธรรมไม่สำคัญ นะการพูดจาดีเป็นคนมีจิตใจดีการไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนมองดูว่าเป็นเรื่องไม่สำคัญเราละหมาดแล้วก็แล้วกันนะมักจะคิดอย่างนี้เราถือศีลอดแล้วก็แล้วกัน เรามักจะคิดอย่างนี้แต่ความดีเท่านั้น มันยังไม่ทำให้ภาพของความเป็นมุสลิมของเรานั้นสวยหรูงดงามได้ นะและยิ่งไปกว่านั้นบางครั้งอาจจะเป็นพิษภัยถึงขั้นทำให้เราเดือดร้อน ด้วยการไม่รับความดีที่ที่ได้ทำเอาไว้อีกด้วยนะครับนั้นอันนี้คือความสมบูรณ์ของคำสอนอิสลามเนี่ยเราจะต้องไล่ระดับตัวเราให้ครบว่าเราต้องเริ่มต้นตัวเราด้วยการควบคุมให้ความเชื่อหลักศรัทธาของเราถูกต้องอย่าเชื่อเพี้ยนๆนะอันที่สองศาสนาทำให้ครบถ้วนทำให้ถูกต้องตามกรอบตามกติกาอย่าคิดว่าไม่เป็นไรยังไงก็ได้ และสุดท้ายพอได้ดีแล้วเนี่ยก็ตกแต่งตัวเอง ด้วยและด้วยเครื่องประดับที่อิสลามให้มาก็คือมารยาทจริยธรรมอันดีงามถือว่าเป็นเครื่องประดับ นะเครื่องประดับ เป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นดูสวยงามโดดเด่นท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นหนึ่งเป็นสุดยอดในด้านจริยธรรมเป็นตัวอย่างเลย นั้นเราไปดูได้ว่าท่านนบีพูดจาอย่างไงนะ จะปฏิบัติอะไรต่างๆอย่างไรเนี่ยอันนั้นแหละเป็นสิ่งที่เราสมควรที่จะ เอาเยี่ยงอย่างแล้วก็เอาแบบอย่างเอามามาใช้นั่นเองนะครับแต่ถ้าเมื่อใดเราตั้งหลักอยู่ที่ข้อแรกว่าไม่สำคัญหรอกไม่เป็นไรหรอกมันก็จะอยู่อย่างเงี้ยเรื่อยไปโดยที่ ไม่ได้ทำสักทีหนึ่งนะครับนั้นท่านนบีจึงจบสุดท้ายเนี่ยนะขอฟังด้วยหะดีษท่านนบีที่ท่านนบีพูดว่าอัลมุสลิมุคนมุสลิมที่สมบูรณ์มันซะลิมันมุสลิมูนะมิลลิซานิฮิวายะดิฮิ คนมุสลิมที่สมบูรณ์ดีที่สุด สุดยอดของมุสลิมก็คือคนที่ผู้อื่นไม่ได้รับความเดือดร้อนจากคำพูดและการกระทำของเขา ท่านนบียกยกอันนี้ขึ้นมาว่าเป็นสิ่งที่สำคัญ นะ แต่ไม่ใช่ว่าละทิ้งอิบาดะห์ว่าอ๋องั้นไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนแต่ไม่ละหมาดไม่ใช่มันต้องประกอบเพราะว่าละหมาดมันมาก่อนและอันนี้มันเป็นส่วนตกแต่งส่วนส่วนเสริมให้เรามีความสมบูรณ์ขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะไม่เลือกเอาอย่างหนึ่งเอาอากีดะห์ถูกต้องแต่ไม่ละหมาดหรือเอาละหมาดแต่ไม่มีอากีดะห์หรือละหมาดแต่ไม่มีจริยธรรมเราจะไม่เลือกเอาอย่างใดหนึ่งเพราะสามอย่างนี้มันมาด้วยกันจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราแล้วท่านนบีย้ำไว้ว่าไงอะไรกุ้มบิสุนนะตีทั้งหมดเนี่ยคือสุนนะของท่านที่ท่านสอนไว้เราจะมาเลือกว่าสุนนะอย่างนี้เอาสุนนะอย่างนี้ฉันไม่เอาคำสอนนี้ฉันเอาคำสอนนี้ฉันไม่เอาเราเลือกอย่างนั้นไม่ได้นะครับ อันนี้เราก็จะต้องเร่งศึกษาว่าอะไรที่ยังไม่รู้ก็ศึกษาเพื่อศึกษาแล้วก็มาปฏิบัติเพื่อ ให้เราเกิดความสมบูรณ์สูงสุดก่อนที่เราจะจบชีวิตไปเหมือนที่อัลลอฮ์บอกว่าวะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมุนก่อนจะจบชีวิตนี้ลงก็ให้อยู่ในความว่ามุสลิมนี่แหละให้ได้ดีที่สุดและในสุดเรากลับไปเราจะเกิดความมั่นใจแล้วก็สิ่งที่รอคอยอยู่นั้นคงจะไม่ทำให้ท่านทั้งหลายนั้นผิดหวังหรือเสียใจอย่างแน่นอนในการตอบแทนจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิริมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูฮุอินนะฮูฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีม